ทำอะไรกันคะ
เหล็กใส่ขึ้นเลย
เออ
น้องเอวาทำอะไรคะ
ซักผ้า
ซักผ้าทำไมไม่ใช้เครื่องซักผ้าล่ะ
ไม่มี
บ้านยายไม่มี โอ้โห เอาขยี้ขยี้ค่ะลูก
มีนะแต่ใช้ไม่ได้
อืม
ซักข้าวบ้านยายไม่มีเครื่องซักผ้า
อืมมานอนบ้านยายหลายคืนและไม่มีผ้าใส่และต้องซักแล้วเนี่ย
ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้ว
เสร็จยัง
แต่หนูมีอยู่
มีแต่เสื้อผ้า เก่าๆ
บ้านยายไม่มีเครื่องซักผ้าเพราะว่าบ้านยายไม่มีไฟฟ้าใช้ สบายไหมคะเมื่อคืนอากาศเย็นไหม
เย็น
เย็น
แล้วน้าปุ๋ยบดว่าร้อน
อ๋อนั่นนะปุ๋ยบนว่าร้อน ฉี่รถที่นอนไหมคะเมื่อคืนเนี้ย เอ๊ะ
ไม่ตอบ
ทำท่านั่งอมยิ้มกิ่มกิ่มแต่ไม่ตอบแฮะ
อืม
เอ๊ะ
ดูแล้ว
แปลกๆนะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเขียวสวยเลยใหม่กิ๊บ
อ้าวขยี้ขยี้เข้าเอวาขยี้ยังไง
อันนี้มันก็ออก อันนี้ต้องเอาไอ้ว่ามันมีแปรงอยู่ตรง
มันไม่ค่อยออกแล้วอะ
แล้วมันมีแปรงอยู่ตรง
น้า
แปรง
ห้องน้ำอ่ะ
ปุ๋ย
มันปีลูก
มันมีฟองเอาได้ไหม
มันมีแปรงอยู่ตรงต้นน้ำ
ไหน
มันมีฟองอ่ะ
เนี่ย
มันปีอะเพิ่งขัดไอ้ดินนั่นไป
ไม่ อันเล็กมันมีอันเล็ก
เดี๋ยวรอเอาน้ำ
มันเล็กอยู่ตรงอ่างอะลูก
ใช่ใช่
เอาใส่ยางล้างไงล้างแปรงอะ พี่ว่าไม่เห็นมีเก้าอี้อีกนะตรงไหนอะ
เอ๊ะจะขอกินไก่ด้วยได้ไหม
อันนี้ขัดง่าย
ขัดง่าย
ขยี้เขาเรียกขยี้ลูกเอาขยี้ยังไง
มันนุ่ม
มันนุ่ม
มันนุ่ม เนี่ยขาวแล้วอะ อืมอีกนิดเดียวก็สะอาดละ
เอาขยี้เขาลูก ผ้าจะได้เอี่ยมเอี่ยม เอวาเตรียมเสื้อผ้ามากี่ชุด
หลายชุดเลย
ใส่หมดแล้วเหรอ
ใช่ นี่หมดเลย
ก็เลยวันนี้ต้องซักผ้า อือหือมันคืออะไรเนี่ย
ฟอง
เอาขยี้ข้าวนี่น้าปุ๋ยเอามาเติมมาอีกแล้ว
ของเบี้ยวแก
<laughs> ขยี้เข้า เออซักเข้าลูก
นี่
เอาให้เอี่ยมๆนะ
ต้องใส่ทีละน้อยๆไม่งั้นน้ำมันหมด
กะละมังมันเล็กลูกต้องใส่
มันเล็กต้องใส่ทีละนิด
ทีละชุดสองชุดพอมันเยอะเกินเอาใส่ตะกร้าไว้ก่อน
สีเขียวเสร็จยังเอวาถ้าเสร็จแล้ว
สีเขียวเอี่ยมยัง
ย้ายตะกร้าเลย
สีเขียวเอี่ยมยังลูก
เก็บแล้วก็ไป
เอี่ยมแล้วก็ทำไง เอาบีดค่ะ เอาใส่ตะกร้าไว้
น้ำขยับวะ
นั่นแหละ
เวลาซักสีเขียวเตี้ยดิอันนี้ของพี่
อ่ะ
มาซักมันสะอาด
ขยี้กันครับ
สีส้มมาเปื้อนอะ หัวไปเล่นมา
นั่นแหละ เอาขยี้ขยี้กันลูกจะได้เอี่ยม
แม่ใส่รวมกันเหรอ
รวมกันเดี๋ยวก็ล้างใส่กะละมังเดี๋ยวขัดกะละมังแล้วก็ล้างแล้วก็ไปตาก
นี่ไหนเอาเชือกมา เชือกอะดำๆนะเชือก
อันไหนที่ดำๆใช้แปรงขยี้ลูก
นี่
นี่เชือก
มา นี่
อ้าวขยี้เลยค่ะ
ขยี้ยากนะ
จะได้เอี่ยมเอี่ยม
โอ๊ะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ต้องมีแผ่นไม้กระดานแผ่นหนึ่งเอาไว้วางพาดข้างกระมังแล้วเราก็เอาแปรงขยัดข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 ัดเลยอะ กระเบื้องไงพี่ออร์แกน
ไม่เอา